ครับ สวัสดีตอนเช้าครับ วันนี้ก็เป็นวันที่สองของการเดินทางของเรานะครับ ตอนนี้ผมได้กางเต็นท์อยู่ที่บ้านคีรีวงนะ เมื่อคืนก็ตกดึกอากาศก็ค่อนข้างเย็นนะครับ ตอนหัวค่ำผมนอนผมก็ได้เปิดพัดลมนะ แต่พอตกดึกมารู้สึกว่าอากาศเริ่มเย็น ต้องตื่นขึ้นมาปิดพัดลมเลย ตอนนี้ผมตื่นขึ้นมาก็เวลาประมาณหกโมงเช้านะครับ ตื่นมาสูดอากาศตอนเช้านะครับ อากาศบริสุทธิ์นะ เสียงนกเสียงน้ำ เออ ก็รู้สึกเป็นธรรมชาติอะ เราคือเรามาพักผ่อน เรารู้สึกว่าเราได้อยู่ใกล้ชิดกับธรรมชาติจริงๆ แล้วก็เป็นการพักผ่อนแบบจริงๆ ไร้สิ่งกังวล ไร้ความวุ่นวาย ก็พักสมองยาวๆเลย ที่นี่นะครับ บอกไว้เลยว่าน้ำเย็นมากนะครับ ตื่นขึ้นมาล้างหน้าตอนเช้านี่แบบน้ำเย็นเจี๊ยบอะ สดชื่นอะ อากาศก็กำลังดี เย็นสบาย หลังจากออกกำลังกายล้างหน้าล้างตาเสร็จเรียบร้อยนะครับ ผมก็จะ ตั้งเตาแก๊สสนามนะครับ เพื่อที่จะชงโอวัลตินแต่เช้า แล้วก็นั่งดื่มด่ำกับบรรยากาศ ดูวิว ดูน้ำ ดูนก ดูไม้ ชมนกชมไม้ไปนะครับ มันก็เป็นการ พักผ่อนเป็นการผ่อนคลายที่ดีนะ สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นวันที่สองของการเดินทางแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้เดินทางออกจากหมู่บ้านคีรีวงแล้วนะครับ เป็นเวลาบ่ายสองโมงสามสิบหกนาที แดดร้อนมากเลยวันนี้ จุดหมายต่อไปที่ผมจะไปก็คือเอ่อ เขาพลายดำนะครับ เราจะไปชม ถนนเรียบชายหาด ที่สวยที่สุดนะ มันอยู่เขาพลายดำ พอดีเมื่อวานที่ว่าเราขับผ่านอ่ะ เราคิดว่ามันอยู่เส้นขนอมกับเส้น เออเราคิดว่ามันอยู่เส้นทางที่จะมาคีรีวงไง เราคิดผิด เราไม่ได้ไปดูในรีวิวก่อน ที่ไหนได้มันอยู่เส้นเขาพลายดำ ถ้าเรารู้แต่แรกนะ เราแวะตั้งแต่เมื่อวานแล้ว จะได้ไม่ต้องไปซ่อมวันนี้ ตอนนี้มันบอกว่าเวลาอีกประมาณ ดูใน จี พี เอส มันบอกว่าอีกหนึ่งชั่วโมงครึ่งเราจะไปถึงเขาพลายดำนะครับ มันไฟแดงอ่ะ ไม่ใช่ไฟแดง มันไม่มีไฟแดง ไอ้เราก็ว่าเราผ่าไฟแดงอ่ะ ไม่ใช่นะ มันไม่มีไฟแดง มันต้องแบบ ต้อง <laughs> ซึ่งคนขับนี่ต้องมองตากันและกันเองอ่ะ <laughs> จริงๆรถยนต์มันไม่น่าจะมาทางนี้ ทำไมเราไม่เลือกทางรถยนต์วะ พามาสวนป่าอะไรวะเนี่ย สวนปาล์มอะไรวะเนี่ย โอ้ เลือกเป็นทางลัด ทำไมเรามาเจอแต่ป่ากล้วยวะ ฮะ มันใช่เหรอ โห ทางลงอย่างชันน่ะ ขึ้นมาได้ไงวะเนี่ย โอ้ ทางลงชันมาก ต้องใช้เกียร์หนึ่งลงเลยอะ เกียร์หนึ่งแตะ เกียร์หนึ่ง เกียร์หนึ่งแตะเบรก แตะเบรก โอ้ อย่างชันนะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า ถนนเรียบชายหาด มันจะสวยแค่ไหน หายากมาก ตามหาจนงง แต่เส้นทางก็ค่อนข้างคดเคี้ยวนะ แล้วก็มันเป็นทางเรียบชายหาดไงก็จะมีทางลาดชันค่อนข้างเยอะ ต้องระวัง ถึงหรือยังวะ ทำไมมันนานจัง ถึงสักทีเถอะ ขับมานานละโอ้ ลงไปโน่นอีกเหรอ ยังไม่เจอ ยังไม่ถึงอีกเหรอ โอ้ สี่โมงครึ่งแล้ว จนค่ำอ่ะ ตามหาถนนเส้นเนี้ยโอ้ ทำไมมันชันจังเลยวะ เส้นนี้เดี๋ยวไปเราไปดูความสวยงามของถนนเส้นนี้ เป็นไงล่ะ พี่ครับต้นนะครับจะเข้าตัวเมืองไปทางไหนมันไปใกล้กว่ากัน ผมจะไปชุมพร จะไปชุมพรนะครับ
พี่พี่ขอโทษค่ะไปไปชุมพรทางไหนใกล้กว่าคะ
ออกออกทะลุทะลุนู้นได้เลยใช่ไหมครับตรงอย่างเดียวใช่ไหม
ระวังรถหลังนะจ๊ะ
โอเค โอเคครับพอดี จี พี เอส มันไม่มีสัญญาณก็เลยจับไม่ได้ โอเคขอบคุณครับ ชุมพรเนี่ยนู่นละมั้งตีหนึ่งตีสองนู่นละมั้ง เผลอๆขับรถทั้งคืนนะวันเนี้ย เออมาแค่นี้ก็คุ้มแล้ว บอก บอกเขาว่าพอดีผมจะไปชุมพรครับทุกคนโอ้โหเลย คือมันไกลไง ดูวิวกันยาวๆเลยนะเส้นนี้นะ จะไม่ตัดออกเลยนะ แต่ไม่รู้มันจะยาวแค่ไหนนะถ้ายาวมากก็ตัดออกเหมือนกัน ว้าว ทางนี้แบบ ขึ้นลงขึ้นลง ว้าว ว้าว โอ้ดูเส้นนี้ดิครับทุกคน โอ้โหสุดยอดเลยอะ ลดความเร็ว ทางคดเคี้ยวและลาดชัน สัญญาณมาแล้วยังวะมาละ เดี๋ยวลงไปข้างล่างเราไปหา จับ จี พี เอส ต่อ โอ้สวยมากครับทุกคน ครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็ได้ออกจากเขาพลายดำแล้วนะครับ จุดที่ผมจะไปวันนี้คือ เป้าหมายคือชุมพรนะครับเราจะไปนอนพักที่นั่นนะ เพราะว่าถ้าจะยิงยาวเข้ากรุงเทพเลยเนี่ยมันจะโหดเกินแล้วกลางคืนก็ รถมัน เราไม่ได้ติดสปอตไลท์ไงมันก็จะมืดไงแล้วถนนมันก็ มันมีการทำถนนด้วยเราขับทำความเร็วไม่ได้ก็อันตราย เดี๋ยวเราก็ จะขับขับไปเรื่อยถ้า ถึงชุมพร หรือว่าถ้าไม่ไหวจริงๆก็อาจจะพักระหว่างทางดูก่อนว่าจะจะขับไปไกลได้แค่ไหน เพราะว่า เป้าหมายเขาบอกไว้ประมาณอีกสามชั่วโมงเดี๋ยวก็ขับไปเรื่อยๆแหละเดี๋ยวไปหาที่พักเอาข้างหน้า เดี๋ยวไปหาที่พักข้างหน้าเอาว่า ว่าเราจะพัก ที่ไหน นะ โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตขับรถก่อนแล้วกันครับเดี๋ยว ระหว่างทางถ้าเจออะไรก็เดี๋ยวผมจะเก็บ ภาพมาให้ชมแล้วกันครับ โอเคแค่นี้ก่อนครับ ขับมาไวๆเจอขูดถนนนี่เกือบล้มอ่ะ ขับมาถ้าเจอถนนขูดถนนแบบนี้นะครับ อันดับแรกเลยคือ ลดความเร็ว สอง เอาขาสองข้างลงเตรียมประคองรถไว้ สาม วิ่งลายเดิมที่เราวิ่งตลอดนะครับ ถ้าออกลายปุ๊บล้อสะบัดล้มแน่นอน สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้เวลา สามทุ่มครึ่งนะครับ อ่าเราจอด พักรถนะครับ อยู่ที่ปั๊ม พีที ตรงข้ามจะเป็นปั๊มปอตอทอ ไม่รู้ว่าสาขาอะไรเออ เราขับมาตั้งแต่สุราษฎร์ไม่ใช่ ขับอ่าสุราษฎร์ อ่าเราขับมาตั้งแต่สุราษฎร์ เพิ่งพักรถ มีจอด มีจอดอ่าแวะเติมน้ำมันที่ปั๊มปอตอทสักที่หนึ่งตรงนั้นน่ะไม่รู้ปอตอทอะไร นั่นแหละจอดตรงนั้นแป๊บหนึ่งเติมน้ำมันเสร็จแล้วเราก็ยิงยาวมาเลย เรากลัวมันจะดึกเกินไงเพราะว่า จุดที่ผมตั้งไว้ที่จะไปคืนนี้คือ อืมครัวคุณสาหร่ายนะครับอยู่ที่ชุมพร ซึ่งตอนนี้ถ้าดูจาก จี พี เอส เหลืออีกประมาณ ห้าสิบสองกิโลก็จะถึงครัวคุณสาหร่ายแล้ว ก็เท่ากับว่าผมอาจจะถึงประมาณ สี่ทุ่มครึ่งหรือเกือบห้าทุ่ม นะเพราะว่ากลางคืนมัน กลางคืน วิสัยทัศน์ในการมองถนนเนี่ยมันอาจจะ ไม่เหมือนกลางวันเราต้องขับช้าหน่อยและอีกอย่าง แล้วอีกอย่างเส้น เส้นชุมพรสุราษฎร์ชุมพร มีการทำถนนค่อนข้างเยอะแล้วก็ถนนจะมีแบบไฟก็ไม่ค่อยมีแล้วมันมืดมาก แล้วก็จะมี การขูดถนนทำถนนตลอดทาง บางทีรถเราไม่ได้ติดสปอตไลท์มาไงรถเรามีแค่ไฟเดิมที่มากับรถ เราก็ต้องระมัดระวังเอาขับช้าๆ ตรงนี้ซ่อมถนนนะครับท่านผู้ชม ใช่ไหมซ่อมถนนหรือด่าน ด่าน
ไปไหนวัยรุ่น
อะไรนะครับ อ่ากลับเข้ากรุงเทพครับมาจากนครศรีธรรมราช
อ๋อ อันนี้เราเป็น biker เหรอ
อ่าก็ไม่เชิงครับ
biker หรือเป็นอะไร เนี่ยเรา biker
ต้องตรวจอะไรไหมครับ
เป็นอะไรไหมทำงานอะไรอยู่
อ่าเป็นกราฟิกครับ
ฮะ
เป็น graphic design พอดีมามาเที่ยวที่สุราษฎร์
ขับไปกรุงเทพเลย
ครับแต่ว่า มันอาจจะดึกเกินไปอาจจะแวะแวะนอนชุมพรก่อนคืนนึง แต่ว่า
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้เขาถ่ายรูปแป๊บนึงก่อนนะ
ได้ครับได้ ไม่ต้องตรวจอะไรใช่ไหมครับ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
โอเค
นี่รุ่นอะไรอ่ะ
R15 ครับ
แรงไหม
ไม่แรงร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบห้าซีซีเองครับ
พอได้ขับไปเรื่อย
ขับไปเรื่อย
โอเค
ๆต้อง อ๋อเรียบร้อยแล้วครับขอบคุณครับ สามทุ่ม
ท่อเดิมใช่ไหมนี่
ครับผมเดิมๆมาขับสบายใจสุด <laughs> เจอด่านเจอด่านจะได้ไม่ต้องลำบาก ขอบคุณครับ นะครับเมื่อกี้เราก็เจอด่านนะแต่ว่า เขาไม่ได้ตรวจอะไรเขาแค่ จอด ถามไถ่แล้วก็ถ่ายรูปแค่นั้นเราก็ตอบเขาไปตามความเป็นจริงนะครับ ดีที่กล้องเราเปิดอยู่นะ พี่ พี่ทหารเขาก็คงเห็นแล้วแหละว่า เรามีกล้องอยู่ <laughs> เราเปิดกล้องอยู่ เห็นไฟแดงที่กล้องกระพริบก็ก็รู้แล้วแหละว่าเอ้ยเปิดกล้องอยู่นี่ว่า แต่ก็ เราก็ ไม่ได้ มีความผิดอะไรเราก็ เราก็คุยกับพี่เขาดีๆ เออเราก็ขับรถเข้าด่านสบายใจเพราะว่า พี่เขาก็ถามเรื่องรถเรื่องนู่นนี่นั่น เราก็ตอบเขาไปตามความเป็นจริงแหละ ก็ขับเดิมๆนี่แหละเวลาเราขับเข้าด่านเนี่ยเราไม่ต้องกลัวเลยเพราะว่ารถเรา มีเอกสารอะไรถูกต้อง ท่อก็ไม่ดังกระจกก็มีสบาย จอดตรงนี้แล้วกันนะ
ตอนนี้อยู่ที่บึงสาหร่ายนะ แวะกินข้าวกันหิวข้าวมาก แล้วก็อยากอาบน้ำมาก
ขอตังค์สี่บาท ขอตังค์สี่บาท
ตอนนี้ผมก็ได้ออกมาจาก จุดพักรถคุณสาหร่ายแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็จะไปที่รีสอร์ทนะ รีสอร์ทที่เราที่เราดูไว้ที่เราก็จะไปนี่คือมันชื่อว่าชนิดารีสอร์ทนะชนิดารีสอร์ท ชนิดารีสอร์ท นี่ไงชนิดารีสอร์ท ชนิดา เช็คอิน ชุมพร